ความต่างของการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ของดาไลลามะและโสดาบัน ทั้งดาไลลามะและพระโสดาบันต่างกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่เหตุผลในการกลับชาติมาเกิดของทั้งสองกรณีมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยที่ทำให้ดาไลลามะกลับมาเกิด หนึ่ง ความตั้งใจ ปณิธาน ดาไลลามะตั้งปณิธานที่จะกลับมาเกิดในฐานะพระโพธิสัตว์เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกการกลับมาเกิดจึงเป็นความยึดมั่นมากกว่าความจำเป็น สอง มหากรุณา แรงขับเคลื่อนหลักคือความกรุณาอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อสรรพสัตว์พระโพธิสัตว์ยินดีสละความสุขส่วนตัวเพื่อกลับมาช่วยเหลือผู้อื่น สาม อธิษฐานบารมี พระโพธิสัตว์มีความสามารถในการกำหนดภพภูมิการเกิดของตนเองได้รวมถึงสามารถเลือกครอบครัวสถานที่และเวลาที่จะกลับมาเกิดได้ สี่ ภารกิจที่ต่อเนื่อง การกลับมาเกิดเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในการสืบทอดพระพุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรม ห้า กรรมที่ควบคุมได้แม้พระโพธิสัตว์จะยังมีอารมณ์และอาจทำกรรมได้ในบางกรณีแต่ด้วยปัญญาและความรู้ในธรรมที่จะนำไปปฏิบัติธรรมให้ท่านสามารถควบคุมการเกิดของตนเองได้ ปัจจัยที่ทำให้พระโสดาบันกลับมาเกิดตามคติพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท หนึ่ง อวิชชาและตัณหาที่ยังเหลืออยู่ พระโสดาบันยังมีอวิชชาและตัณหาที่เป็นปัจจัยให้เกิดภพใหม่ตามหลักปฏิจจสมุปบาทแม้ละสักกายทิฏฐิแล้วแต่ตัณหาและอุปาทานในระดับละเอียดยังคงมีอยู่ สอง กิเลสที่ยังละไม่ได้หมดสิ้น พระโสดาบันละสังโยคได้เพียงสามข้อแรก สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสยังมีสังโยคอีกเจ็ดข้อที่ต้องละในชาติต่อๆไป สาม กระแสแห่งอริยมรรค พระโสดาบันเข้าสู่กระแสแห่งการบรรลุธรรมแล้วจึงต้องกลับมาเกิดเพื่อปฏิบัติธรรมต่อให้ถึงเป้าหมายสูงสุด สี่ เกิดในสุคติภูมิเท่านั้น พระโสดาบันมีความมั่นใจว่าจะไม่ตกสู่อบายภูมิจะเกิดเฉพาะในสุคติภูมิเท่านั้นโดยเฉพาะในมนุษย์โลกหรือเทวโลก ห้า เป้าหมายคือการบรรลุอรหัตผล การกลับมาเกิดของพระโสดาบันมีเป้าหมายสุดท้ายคือการบรรลุเป็นพระอรหันต์และเข้าสู่พระนิพพาน ความแตกต่างสำคัญ หนึ่ง เจตนาในการเกิดใหม่ ดาไลลามะเลือกที่จะกลับมาเกิดด้วยเจตนาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในขณะที่พระโสดาบันกลับมาเกิดเพราะยังมีอวิชชาตัณหาและอุปาทานที่เป็นปัจจัย สอง การควบคุมการเกิด ดาไลลามะสามารถเลือกและควบคุมการเกิดใหม่ได้ต่างกับลามะทั่วไปซึ่งบางรูปอาจจะไปเกิดเป็นเปรตหรือเดรัจฉานในขณะที่พระโสดาบันสามารถเลือกได้ว่าจะเกิดในสุคติภูมิ สาม จำนวนชาติ พระโสดาบันมีขอบเขตการเกิดที่แน่นอน ไม่เกินเจ็ดชาติ ในขณะที่พระโพธิสัตว์อาจกลับมาเกิดอีกนับไม่ถ้วนจนกว่าจะสะสมบารมีพอแล้วจึงจะได้เป็นพุทธะ สี่ เป้าหมายสุดท้าย โสดาบันมุ่งสู่พระนิพพานส่วนบุคคลในขณะที่ดาไลลามะมุ่งสู่การบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งมวล ห้า การระลึกชาติ ดาไลลามะสามารถระลึกชาติได้และรับการยืนยันอย่างเป็นทางการในขณะที่พระโสดาบันโดยทั่วไปไม่สามารถระลึกชาติได้เว้นแต่จะมีอภิญญาพิเศษ ทั้งสองกรณีแสดงให้เห็นว่าการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญแต่เป็นผลของกรรมความตั้งใจและปัจจัยสำคัญที่เป็นเหตุให้เกิดเป็นคนคือการรักษาศีลและเจริญภาวนาแม้จะไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันก็ยังสามารถกลับมาเกิดเป็นคนได้เหมือนอย่างดาไลลามะการศึกษาเปรียบเทียบทั้งสองกรณีทำให้เราเข้าใจวัฏสงสารและการเวียนว่ายตายเกิดในมุมมองของพระพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ